วางแผนการเงินเพื่อชีวิตหลังเกษียณ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมวยหมวยในพอดแคสต์ห่านทองคำกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอาจมองข้าม นั่นก็คือ การวางแผนการเงินเพื่อชีวิตหลังเกษียณ หลายคนอาจคิดว่าเรื่องนี้ยังอีกไกล แต่จริงๆแล้วยิ่งเริ่มวางแผนเร็วเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุข มั่นคง และไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ทำไมต้องวางแผนการเงินหลังเกษียณ ไม่มีรายได้ประจำ เมื่อเกษียณเราจะไม่มีรายได้จากเงินเดือนแล้ว ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพสูงขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น โอกาสเจ็บป่วยก็สูงขึ้น อายุยืนขึ้น คนไทยมีอายุยืนขึ้น ทำให้ต้องเตรียมเงินไว้ใช้หลังเกษียณนานขึ้น เงินเฟ้อ ค่าครองชีพสูงขึ้นทุกปี ทำให้เงินที่เราเก็บไว้มีมูลค่าลดลงค่ะ เรามาดูเคล็ดลับการวางแผนการเงินหลังเกษียณกันดีกว่าค่ะ ข้อที่ 1 ประเมินรายได้และค่าใช้จ่าย คำนวณรายได้หลังเกษียณ เช่น เงินบำนาญ เงินออม ประมาณการค่าใช้จ่าย เช่น ค่าอาหาร ค่าที่อยู่อาศัย ค่ายา ค่าเดินทาง ข้อที่ 2 ตั้งเป้าหมายการออม กำหนดจำนวนเงินที่ต้องการใช้หลังเกษียณ คำนวณเงินออมที่ต้องเก็บต่อเดือน ต่อปี ข้อที่ 3 เลือกวิธีการออมและลงทุน เงินฝาก อันนี้ดอกเบี้ยต่ำความเสี่ยงต่ำ กองทุนรวม ผลตอบแทนปานกลาง ความเสี่ยงปานกลาง หุ้น ผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงก็สูงด้วยเช่นกัน ประกันชีวิต ความคุ้มครองชีวิตและการออม ข้อที่ 4 ค่ะ ลดหนี้สิน หนี้สิน เช่น หนี้บัตรเครดิต หนี้บ้าน เป็นภาระทางการเงิน ควรพยายามลดหนี้สินให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ หรือไม่มีเลยยิ่งดีมากๆเลย ข้อที่ 5 วางแผนภาษี ศึกษาสิทธิประโยชน์ทางภาษี เช่น การลดหย่อนภาษีจาก RMF SSF 6 ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ หากไม่มั่นใจสามารถปรึกษา นักวางแผนการเงินเพื่อขอคำแนะนำ สรุปนะคะ การวางแผนการเงินเพื่อชีวิตหลังเกษียณเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม ยิ่งเริ่มวางเร็วเท่าไหร่ ยิ่งดี หมวยหมวยหวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะเป็นประโยชน์ช่วยให้คุณเตรียมตัวเพื่อชีวิตหลังเกษียณที่มีความสุขและมั่นคงค่ะ